ทหาร กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน พร้อมด้วย คณะนักเรียนนักศึกษามาเข้าที่ลมพล
ปีใหม่เรียนเชิญท่านที่จุดรับมอบสิ่งของในทุกครั้งทุกทีทุกปีที่ผ่านมานะครับในกิจกรรมการปีใหม่ปี 2566 นี้นะครับก็ขอบคุณทาง สนับสนุนและให้กำลังใจลูกหลานเยาวชน
รวยเกตกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ คมของทุกปีเป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติเพื่อให้ประชาชนชาวไทยท้องถิ่นเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการดำเนินการสั่ง 65 พร้อมกล่าวเปิดรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทาง
ป้องกันและลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติภัย โดยได้ขับเคลื่อนชนมีความพร้อมในการป้องกันตนเอง รู้จักรัฐบาลได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีการลดความเสี่ยงจากอุบัติภัย ทั้งการติดตามประเมินผลการ
หนึ่ง ครับในการจัดกิจกรรม Kick Off ศรีสะเกษร่วมใจสวมหมวกนิรภัย 100% วันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติปี 2565 และพิธีเปิดทางหลวงนะครับเรามีกรมทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่ 1นะครับ ช่างนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับในการที่จะสวมใส่หมวกกันน็อกลูกนะครับใส่หมวกกันน็อกที่เป็นวินนะครับที่วินก็ดูแลนะครับหมวกกันน็อกครับตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษนะครับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษซึ่งก็เป็นความร่วมมือครับ
จะมาถึงพื้นที่เรามีการจัดความเร็วมีอันนี้แล้วความไม่สม
ไว้โชว์ไว้อวดด้วยนะครับมีหมวกกันน็อกที่สวยนะครับนี่ก็คือขบวนแล้ว
มันยังมีอ๋อมันมีระบบติดตามอยู่แล้วเนาะที่มันจะรู้ว่าขับเร็ว
มีครับนะครับ
อ๋อ
เขาชมมาอยู่นะครับ
เราก็ได้ความพร้อมในพื้นที่เราเพื่อ ช่วย
ครับเยี่ยมเลย
ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนะครับก็เข้าใจว่า จะมีพี่น้องประชาชน เดินทางกลับภูมิลำเนาจำนวนมากนะครับแล้วก็มีผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเยอะแล้วก็ ในส่วนเมื่อกลับมาก็อาจจะมีงาน รื่นเริงบางส่วนนะครับมีกิจกรรมขึ้นมาอาจจะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับส่วนนี้ก็คือในช่วงเทศกาล เราก็จะรณรงค์นะครับทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ การสร้างการรับรู้นะครับถึงความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุนะครับให้ได้มีมาตรการในการเฝ้าระวังเรื่องสำคัญที่สุดก็คือในส่วนบุคคลก็คือตัวบุคคลเองเนี่ยนะครับฝากทางครอบครัวเรียกว่าด่านครอบครัวเนี่ยช่วยดูตั้งแต่ต้นนะครับดูลูกหลานบุคคลในครอบครัวนะครับเมื่อจะเดินทางขับขี่โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เนี่ยสิ่งสำคัญความพร้อมตั้งแต่เรื่องของหมวกกันน็อก นะครับเรื่องรถ ต่อไปก็คือเรื่องเมาต้องไม่ขับขี่อันนี้คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะฝากแล้วก็การตรวจตากลั่นกรองเนื่องจากอยู่ในเราถือว่าด่านชุมชนก็คือหมู่บ้านชุมชนสำคัญที่สุดดังนั้นถ้าหมู่บ้านชุมชนโดยผู้นำชุมชนร่วมกันในการดูแลหมู่บ้านของตนเองเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าอุบัติเหตุมันจะลดลงนะครับเพราะว่าท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทางท้องถิ่นซึ่งดูแลพื้นที่นี่ท่านจะมีมาตรการดูแลของแต่ละหมู่บ้านตั้งแต่การตั้งด่านคนเข้าที่จะเข้าออกในหมู่บ้าน